พวกเราล่ะ เกิดมา ยากจนบ้างร่ำรวยบ้างนะ เราไม่สามารถเลือกเกิดได้นะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นทายาทของกรรม แต่เราเนี่ยเลือกที่ไปได้ ท่านทั้งหลายจะเลือกที่ไปเช่นใด ไปทางอบายหรือไปทางสุคติภูมิ หรือพ้นออกไปจากวังวนแห่งสารวัฏใบนี้นะ เราสามารถทำได้ด้วยปัจจุบันธรรมของเรานี่เองนะ ไอ้สิ่งที่ผ่านไปแล้วมันก็คือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว โอกาสอันล้ำค่าที่สุดก็คือปัจจุบันธรรมนั่นเอง ที่เราสามารถเข้าสู่วิถีที่ถูกต้อง และ จบทุกเรื่องราว เพื่อกลับคืนสู่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติได้